ในรอบนี้ครับโอกาสก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่ารอบนี้ครับคำละ 5 คะแนนกอไก่ครับคุณทำ3ข้อเข้าสู่รอบล่าแสนเลย ขอไข่เหนื่อยหน่อย 5 ข้อ
รู้สึกไม่ค่อยกดดันเลยค่ะ
ถูกต้องครับแม่คุณแม่บอกรู้สึกไม่ค่อยกดดันเลย
ไม่ค่อยกดดันเลย
ถ้าพร้อมขนาดนี้มือวางข้างปุ่มนะครับ และคำใบ้ของคุณทั้งสองทีมสำหรับข้อแรกคือคำว่าโปรโมชั่น
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
โปรโมชั่นครับ กดแล้วครับมาแล้วครับ เหินฟ้ากดแล้ว
เหินฟ้ามาแรง
ดอเด็กกับกอไก่เท่านั้นตอบว่า
ลดแลกแจกแถมครับ
เหินฟ้า คุณเป็นสายนักช็อปเหรอ
ครับชอบซื้อของครับ
ชอบซื้อของเวลามีคำว่าโปรโมชั่นเสร็จปุ๊บก็จะดึงเราเข้าไปตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
ดึงคุณเหินฟ้าหรือดึงคุณแม่เข้าไปฮะ
ดึงแม่ไปจ่ายตังค์ครับ
เอาแม่มาจ่ายตังค์
แม่ไม่ค่อยซื้อของครับผมส่วนใหญ่จะซื้อ
แต่โปรนี้ใช้กับที่ร้านบ่อยค่ะ ทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถม
อ๋อ
โอ
คุณแม่ขายของอยู่ใช่ไหม
้
ใช่ค่ะ
ครับขายของประเภทอะไรครับ
ขายเป็นเสื้อผ้าค่ะแฟชั่น
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าแฟชั่น
ก็จะมีโปรโมชั่นแบบนี้คุ้นเคย
ครับผม
ค่ะ
เอาละตอบมาแล้วนะครับว่าลดแลกแจกแถมเป็นคำตอบที่
มาแล้ว เยี่ยมมาก
ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้แข่งขันเองตื่นเต้นนะครับกองเชียร์หลังเหมือนจะมีเรื่องแล้วนะฮะ ยืนชี้หน้ากันแล้วนะครับเป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มาแล้วไงมาแล้วตอนนี้ 11-8 คะแนนครับคุณแม่ครับ
ครับ
สวยงามมากเหินฟ้า
เรารอเวลานี้แล้วค่ะ
เยี่ยมครับคุณแม่ครับ ผมมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยครับผม
แม่ เอาคุณพ่อคุณลูกสู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
แน่นอน เอาละฮะข้อต่อไปครับทั้งสองทีมมือวางข้างปุ่มถ้าพร้อมแล้วฟังคำใบ้จากผมนะครับ คำใบ้คือคำว่า กิน
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ คำสั้นนะครับระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
กินครับ
มาแล้วมาแล้วลูกสาวมาแล้ว
กอไก่กดแล้วนะครับตอบว่า
กับข้าวกับปลาค่ะ
กับข้าวกับปลาเป็นคำตอบที่ คุณแม่ครับถ้าคุณแม่เข้ารอบได้ผมจะลงโปรโมทใน IG ของผมร้านคุณแม่ด้วยเอาเนี่ย
เตรียมได้เลยค่ะเคลียร์หน้า
โอเค
IG ได้เลย
เคลียร์เลยครับมา
เคลียร์เลยค่ะ
โอเคพร้อมนะครับตอนนี้นะฮะทั้งสองทีมนะครับ คำใบ้คำต่อไป5คะแนนจะเป็นของทีมไหนนะครับคำใบ้คือคำว่าสะดุด
ตั้งใจนะครับ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
สะดุดครับ มั่นใจก่อนเลยครับ เหินฟ้าเหินฟ้า มาก่อนไหม คุณแม่มาแล้ว แม่เดือนเป็นคนกดนะครับคุณแม่ตอบว่า
แผ่นเสียงตกร่อง
แผ่นเสียงตกร่อง
ตอบมาแล้วนะครับว่าแผ่น
ดังๆเลยค่ะดังๆได้ยินไหมคะ
ฮะ
ได้ยินไหมคะ
คุณพ่อเป็นดีเจนะ
ใช่ครับ
คุณพ่อเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหม
เอาเหรอคุณพ่อเป็นดีเจเหรอ
คุณพ่อเป็นดีเจคุณพ่อเป็นดีเจเป็นนักจัดรายการวิทยุเป็นเจ้าของสถานีจัดรายการวิทยุ
ดีเจติง
ฮัลโหลค่ะขอสายดีเจติ่งค่ะขอเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยค่ะดีเจติ่งมีแนะนำไหมคะ
วัยรุ่นเลยฮะอย่างนี้ครับ16
ค่ะ
ปีแห่งความหลังเลยครับ
อ๋อ
ฮะใช่ไหมครับ รุ่นดึกครับรุ่นดึกรุ่นดึก
ได้ค่ะแป๊บนึงค่ะดีเจติ่งค่ะเดี๋ยวตามคุณแม่ก่อนนะคะ แม่ของแม่แล้วแหละ
โอ้เป็นดีเจด้วยคุณพ่อก็ทราบแต่คือกดไม่ทันนะฮะ
ใช่ครับ
ขอไข่กดมาก่อนแล้วตอบว่าแผ่นเสียงตกล็อก ถูกไหมฮะคุณแจม
แผ่นเสียงตกร่องเป็นคำตอบที่